มาเด้อค่ะ มากินเมนูสายแซ่บกันวันนี้เป็นยำไข่เค็มค่ะ จัดเลยค่ะ วันนี้เมนูแซ่บๆนะคะ ซอยเลยค่ะ หอมแขกนะคะหนึ่งหัว ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ตามด้วยขึ้นช่ายนะคะ ผักก็ตามใจชอบเลยนะคะ บางคนชอบกินผักมากนะคะ บางคนก็ชอบกินผักน้อย นี่เลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ไข่เค็มค่ะ วันนี้ใช้ประมาณสาม สามลูกด้วยกันนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็ตักนะคะ ใช้ช้อนนะคะ ตักออกมาจัดให้สวยงามเลยค่ะ อันนี้ไข่เค็มก็หาซื้อตามตลาดนะคะ ฟองตกละประมาณห้าบาทนะคะ ทีนี้เรามาซอยพริกเลยค่ะ ความเผ็ดก็ตามใจชอบเลยประมาณไหน ทีนี้เรามาปรุงกันค่ะ อันดับแรกเลยขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีน้ำปลา น้ำปลาใช้ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ผงอร่อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกซอยที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปได้เลย ตามใจชอบ ขั้นตอนนี้นะคะ สามารถชิมได้เลยว่าจะเอารสชาติประมาณไหน ส่วนมากก็ต้องครบประมาณสามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม พอได้ที่แล้วนะคะ น้ำยำของเราเราก็ราดเลยค่ะ น้ำยำของเรานะคะ จะเป็นน้ำยำใสๆนะคะ น้ำยำจะไม่สีขุ่นมากนะคะ มันจะน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ